หมอมี คำแนะนำหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงที่บอกว่า พอไปรับวัคซีนแล้วถ้ามีอาการมากหมายถึงแบบ
เห็นไหม
ปวดเมื่อยเนื้อตัวหรือมีไข้เยอะนี่แสดงว่าภูมิขึ้นเยอะ
เห็นไหม เรื่องวัคซีนเนี่ยครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วการที่ถูกกระตุ้นเนี่ยแล้วภูมิขึ้นเยอะเนี่ย มีมุมที่จริงส่วนหนึ่งแต่ต้องบอกว่าเราต้องมององค์รวมมากกว่านั้นเขาว่ามององค์รวมคือไม่ได้มองแค่วัคซีนและมนุษย์และเชื้อโรคถ้าเราสนใจแค่เชื้อโรควัคซีนมันป้องกันแล้วภูมิเราโตเนี่ยมันก็จะ มีส่วนที่มองไม่ครบองค์รวม จริงๆหมอเคยมีไลฟ์ไปบ้างนะครับถ้าเดี๋ยวตอบคำถามเบื้องต้นนี้ก่อนแต่ว่าถ้าสนใจเนี่ยเข้าไปดูเดี๋ยวจะปักหมุดไปให้ทางตัวเพจนะสมดุลที่ไลฟ์ตอนนี้เนาะจะพอดีเราไลฟ์คู่ขนานกันจะพูดเรื่องเนี่ยครับฉีดวัคซีนแล้วจบไหม ดูแลอย่างไรให้สุขสมดุลแบบองค์รวม วัคซีนเนี่ยเป็นแค่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยกระตุ้น ให้ธาตุไฟหรือภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้ดีขึ้นอย่างที่เราพูดเรื่องระบบธาตุเนาะ แต่ลืมว่าคนที่ไม่สมดุลเนี่ยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์จ๋าๆเลยแบบว่าดูระดับ ไปตรวจเลือดตรวจระดับเซลล์หรือไปเอ็กซเรย์จะไม่เจอนะก็คือคนที่มีปัญหาคือพอเสร็จแล้วทำไมไข้สูงเกินทำไมมีลิ่มเลือด หรือทำไมมีการชามีบางคนเนี่ยไปเจอมีผื่นขึ้นทุกวันนี้ก็มีปรึกษาที่สมดุลอยู่ มีปัญหาอย่างนี้ตามมาเพราะมันเชิงระบบความไม่สมดุลเนี่ยมันติดตามมาแต่อาจจะยังไม่ตรวจไม่เจอหรือว่ามันยังไม่ได้ใหญ่พอที่จะทำให้เกิดรอยโรคที่ร่างกายแต่มันเป็นระบบธาตุที่ไม่สมดุลหรือพลังงานที่มันไม่สมดุล ก็คือวัคซีนเนี่ยมันคือตัวเชื้อ เดี๋ยวนี้ก็ที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็เป็นพวกเชื้อตายเนาะ หรือถ้าเป็น mRNA ที่เป็นอนุพันธ์ของเชื้อนี่ยิ่งไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันขาดความมีชีวิตเข้าไปละแต่การที่มันกระตุ้นเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็น ไฟแปลกปลอม ถ้าไม่มีภาษาที่เปรียบเทียบคือว่าเขาบอกว่าไฟธาตุไฟร่างกายหรือระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนทหารที่มาดูแลคุ้มกันแต่ว่าไอตัวเชื้อโรค และตัว วัคซีนที่มันเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อโรคเนี่ยที่มันตายแล้วเนี่ยครับ มันเปรียบเสมือนเป็น สิ่งแปลกปลอมหรือว่าเป็นพวก ตัวที่เราไม่ค่อยคุ้นชินเราให้เขาชิมลองก็เหมือนเป็นไฟแปลกปลอมอะ ถ้าระบบของเราสมดุลดีอย่างที่เขาบอกว่าให้กินดีนอนดีดื่มน้ำให้เยอะระวังอย่าให้โรคอาการโรคกำเริบหรือถ้าผู้หญิงก็ระวังอย่าให้มีประจำเดือน มันเข้ามาปุ๊บไฟนี้กระตุ้นเราก็พยายามจัดการคือพยายามปรับสมดุลไฟคล้ายๆกับอากาศเปลี่ยนอะอยู่ดีร้อนอยู่ดีฝนตกอยู่ดีปรับตัวแล้วคนปรับตัวได้ก็คืออาจจะแค่ ร้อนอบอ้าว พอผ่านไปก็ดีขึ้น แต่บางคนเนี่ยเฮ้ยทำไมอากาศเปลี่ยนปุ๊บร้อนผื่นขึ้น ไข้ขึ้นหรือประจำเดือนมาแล้วทำไมต้องเป็นไข้คล้ายๆกันพอวัคซีนมันเข้าไปกระตุ้นเนี่ย เราแทนที่เราจะส่งตำรวจมาส่งทหารมาแค่น้อยๆเราส่งมาเยอะเกิน แทนที่จะปวดแค่แขนมันลามมาชาทั้งแขนบางคนปวดเหมือนแบบเฮ้ยแทนที่ตรงนี้คิดว่าเป็นกลายเป็นว่าโดนเผาเมือง มันมีภาษาเขาเรียกว่า ไฟคือปราการด่านแรกที่จะป้องกันเมืองก็เปรียบเสมือนป้องกันร่างกายและจิตใจของเราอ่ะ มันลุกลามเกินไป จากไฟที่ดีๆในร่างกายเราที่ควรจะมาปรับสมดุลไอตัววัคซีนหรือไฟที่มันแปลกปลอมเนี่ยน้อยๆมันเรียกมาเกินกำลังมันก็เลยไข้ขึ้นสูงจัด หรือกลายเป็นลาทั้งแขนบางคนที่เป็นเนี่ยเขาเป็นแค่ปวดบวมแดงร้อนธรรมดานะครับบางคนก็บอกแค่เป็นแค่วันสองวันก็หายหรือบางคนอาการน้อยมากเพราะว่าเขาปรับสมดุลได้เพราะอย่าลืมนะครับที่หมอพูดไปต้นไลฟ์ ร่างกายและของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ธาตุดินน้ำลมไฟของเรามีวิญญาณธาตุคือธาตุรู้เราปรับเองได้ถ้าเราไปตั้งไฟให้เดือดในหม้อหุงข้าวหรือหม้อน้ำเนี่ยมันปรับเองไม่ได้เนาะไฟมันก็ไหม้อยู่อย่างนั้นแหละครับแต่ร่างกายเราปรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปรับได้ดีหรือเรามีสมดุลดีมีภูมิคุ้มกันดีเนี่ยมันจะปรับได้แล้วก็เข้าที่เร็ว แต่คนที่ไข้ขึ้นแล้วบอกว่าเฮ้ยยิ่งไข้สูงยิ่งภูมิดี ถูกส่วนหนึ่งแต่ว่าถูกคือต้อง active ดีในช่วงแรกและปรับตัวได้เร็ว อันนี้จำเป็น keyword เลยเนาะถ้าถูก กระตุ้นแล้วปรับตัวไม่ได้ลุกลามหรือว่าเป็นรุนแรงเนี่ย เราจะบอกว่าเป็นภูมิที่ดีก็ไม่ถูก คือคล้ายๆกับอารมณ์แบบทหารไฟแรงอ่ะแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้อ่ะมันก็แบบโอ้โหไปต่อสู้เต็มที่เลยถือว่าเป็นทหารที่ดีไหมครับ ก็ไม่ถูกซะทีเดียวเนาะอันนี้ใครฟังอะไรมาแลกเปลี่ยนหรือมาถามมาได้นะครับ ทหารที่ดีคือภูมิต้องขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ปรับเข้าที่ได้แต่ถ้าภูมิขึ้นปุ๊บปึ้ง แล้วลุกลามเนี่ยซึ่งหมอเจอมาเยอะเนี่ยมาปรึกษาหลายคนเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือ เท่าที่จดสถิติมาแล้วก็ทั้งคนไข้ที่นักสมดุลรักษาอยู่ด้วยแล้วก็คนที่ถามมาออนไลน์เนี่ยบางคนก็มีผื่นขึ้นตามร่างกายบางคนเป็นวันที่2ที่3บางคนก็ประจำเดือนแย่กว่าเดิมมาไม่หายเลยหรือว่ามาน้อยเกินไปเพราะว่าไฟมันมากบางคนก็กลายเป็นแขนเปลี้ยแขนล้าบางคนคือเหนื่อยเพลียนอนซมเลยเหมือนใช้พลังงานสิ้นเปลืองครับอันนี้ต้องบอกว่าเจอมาเยอะครับ เป็นไงครับฟังดู
ใช่ค่ะคือเคสของเพื่อนที่ไปฉีดมาคือแบบ หลับไปแบบ2 วันอะไรเงี้ยคือนอนต้องนอนมากกว่าปกติไข้ขึ้นสูงตอนกลางคืนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็อาจจะเป็นว่าก่อนหน้านั้นเขาเป็นสายแบบ ไม่ค่อยได้พักผ่อนหรือเปล่าแบบอันนี้ไม่รู้นะอันนี้เราเดาเองจากสภาพการทำงานของเขาอะนะ แล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกก็คือว่า
ครับ
มันควรจะเป็นแค่ช่วงแรกแล้วหลังจากนั้น ก็น่าจะปรับเข้าสู่ภาวะปกติมีแบบเวลาไหมคะคือเช่นนะสมมติแบบเฮ้ยเป็นไข้3 วันนี้ไม่ใช่ละอะไรเงี้ยไปหาหมอดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วมีเวลาเบื้องต้นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้สูตรนี้ได้นะครับคือจริงๆแล้วที่อ่านเช่นที่เขาบอกว่า30นาทีแรกเป็นช่วงสังเกตการณ์ถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านหมอเจอมาเยอะว่า <laughs> ต้องผ่านไปสักครึ่งวันหรือ1วันเนี่ยค่อยออกอาการบางคนเป็นอย่างนี้นะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าโอเคมันก็แค่การคัดกรองเนาะแต่ถ้า จริงๆแล้วความธาตุไฟเนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับคืออันนี้ตามทฤษฎีก่อนเนาะเขาบอกว่า 3 วันแรกเนี่ยเป็นช่วงของการ ควรจะรีบแบบว่าให้มันเข้าที่อ่ะแต่3วันแต่ถ้าต่อไปถึง7วัน7วันนี้เป็นเขาเรียกกำลังของธาตุไฟที่มากเกินไป ถ้ามากถึง7วันเนี่ยมันจะกลายเป็นแปรกลายเป็นผสมละมันจะไม่ใช่แค่ร้อนแล้วมันจะกลายเป็นลมอั้นน้ำข้นเสียกลายเป็นผื่นกลายเป็นอาจจะกลายเป็นเลือดข้นค้างข้างใน แต่ปัจจุบันเนี่ยอย่าไปรอถึง7วันคือแค่3วันเนี่ยไม่ลงเนี่ยมันควรจะรีบปรับสมดุลซึ่งส่วนตัวหมอนะครับไม่ได้แนะนำให้ไปกดโดยใช้ยาเคมีเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นการปรับสมดุลได้จริงมันแค่การแบบเหมือนกับทำให้มันไม่ปรากฏออกมาในไข้คือกดมันน้ำเดือดอะ อย่างที่บอกน้ำมันเดือดเดือดอยู่อะปุ๊บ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 แล้วเราไปกดมันไว้เฉยมันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็มีทางออกหลายทางครับบางคนก็ที่มารักษาที่น่าสมดุลอยู่แล้วเขาแบบจะต้องไปฉีดวัคซีนโดยความจำเป็นเนี่ยในตอนนี้นะแล้วตอนนั้นดูแลตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ เราก็ให้เขาแบบใช้สมุนไพรกันไว้ก่อนแล้วก็ ระหว่างทางก็กินแล้วก็กินต่ออีกสัก ประมาณ 3-7 วันขึ้นอยู่กับอาการมากหรือน้อยแล้วถ้าเขาเข้าที่ก็พอแต่ระหว่างนั้นก็ไม่ใช่แค่สมุนไพรนะบางทีก็บางคนก็มากดจุดอันนี้บอกว่าเป็นสิ่งที่ชำนาญนะคือเรากดจุดเพื่อปรับสมดุลได้คนเป็นไข้คนเป็นประจำเดือนมีปัญหากำลังมาอยู่หรือคนที่ข้ออักเสบรูมาตอยด์ข้อบวมมันคือไฟที่ค้างเนี่ยถ้าเราไปกดมันไว้คือประคบมันเฉยๆมันก็เหมือนหนองที่กัดไว้แต่ไม่เคลื่อนนะเราก็ต้องกดเพื่อให้มันคลายพอดินคลายลมเคลื่อนไอ้ไฟที่ค้างอยู่ก็กระจายก็คือไข้หายแล้วก็น้ำที่มันแห้งมันไม่ไหลเวียนก็ชุ่มชื้นแล้วก็ไหลเวียนมากขึ้น แต่นี้ต้องบอกเป็นความชำนาญที่ทางหมอนักสุขทำอยู่แล้วแต่ถ้าใครรู้สึกว่ากดแล้วมันแบบว่าใคร กดให้ก็ไม่รู้แล้วมันเสี่ยงในเชิงแบบทำให้เลือดลมตีไปหรือไข้ยิ่งขึ้นเนี่ยก็ระวังแต่ว่าใครบอกว่ามีวิธีเยอะใช้สมุนไพรก่อนและหลังการกดจุดหรือการดูแลตัวเองในเชิงแบบพื้นฐานเลยครับกินให้ดีกินนอนหลับขับถ่ายให้ออกแล้วก็ พยายาม ระวังการใช้งานที่ไม่ให้มากเกินไปก็ถือว่าช่วยได้ นะครับแต่ทีนี้ถ้ามีความเฉพาะมากกว่านั้นเช่นไม่ใช่ไข้ละ เริ่มมีผื่นเริ่มมีชาเริ่มมีเพลียแบบผิดปกติมากๆเนี่ยแนะนำให้มาตรวจหรือถ้ามีอยู่ก่อนแล้วเช่นเป็นคนที่มีปัญหาแบบนี้มาก่อนแล้ว ตรวจก่อนก็จะดีนะครับ